ผมโดยส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าท้องถิ่นกับเรื่องการจัดการภัยพิบัติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยดูในหลักการเนี่ยมีหลักการที่สำคัญมากเลยที่จะ ช่วยรับมือกับเรื่องภัยพิบัติเนี่ยใน สี่ประการด้วยกันนะครับประการแรกก็คือท้องถิ่นเนี่ยก็คือหน่วยที่ใกล้ที่สุดนะครับซึ่งใกล้ที่สุดเนี่ยสำคัญยังไงก็แปลว่าใกล้ที่สุดเนี่ยคือเร็วที่สุดนะครับในเรื่องของการจัดการภัยพิบัตินะครับอันที่สองก็คือท้องถิ่นของเราก็ทั่วถึงที่สุดเรียกว่าไม่มีพื้นที่ไหนในประเทศไทยที่ไม่ได้รับการดูแลอยู่ในเขตใดเขตหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเวลาเราอาจจะเปรียบเทียบกับส่วนภูมิภาคอันนี้ไม่ได้ต้องออกตัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่ได้โจมตีอะไรนะครับแต่ว่าเราเปรียบเทียบให้เห็นว่าเวลาเราพูดถึงส่วนภูมิภาคแม้ว่ามันก็จะครอบคลุมทั้งหมดแหละทุกพื้นที่แต่ว่าในแง่กำลังคนในแง่ การเข้าไปในจุดพื้นที่นั้นการเข้าไปดูแลก็อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดเท่ากับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับประเด็นถัดมาก็คือเรื่องการเข้าใจพื้นที่มากที่สุดนะครับก็คล้ายๆกับที่คุณสมบัตินะครับได้พูดว่า ไม่ใช่ว่าเห็นว่ามันเป็นน้ำแล้วก็จะพายเรือไปได้ หรือจะขับเรือไปได้ทั่วไปหมดนะครับมันก็ต้องรู้ว่าแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับตรงไหนมันจะมีความเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุตรงไหนอย่างไรท้องถิ่นเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้ที่เข้าใจมากที่สุดนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายอันนี้ผมอยากจะฝากนิดหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราอาจจะต้องช่วยกันเยอะนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยมันเราอาจจะพูดว่ามันเป็นภัยพิบัติจากธรรมชาติอย่างกรณีสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเราเราเราจะเห็นชัดเจนว่ามันมีฝนตกหนักเป็นพิเศษนะครับเมื่อวานผมไปกับผู้นำฝ่ายค้านนะฮะหัวหน้าพรรคประชาชนที่ ศูนย์ส่วนหน้าของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำที่สุราษฎร์พบว่าสามวันนะครับฝนตกที่บางพื้นที่ในนราธิวาสและก็ยะลาเนี่ยถึงประมาณหกร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิเมตรนะครับซึ่งถือว่าแบบมันหนักมากถ้าเป็นบางจังหวัดนี่ก็นั่นคือฝนที่ตกทั้งปีนะครับแต่ว่ามาตกอยู่ในช่วงสามวันแต่อย่างไรก็ดีอย่างที่อาจารย์ธเนศพูดถึงครับมันไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติเพียวๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับการบุกรุกเข้ามาการทำถนนกั้นขวางลำน้ำนะครับซึ่งแน่นอน มันเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นนะฮะคราวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องในฐานะผู้ที่จะต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเดียวแล้วแต่อาจจะอยู่ในฐานะของผู้ที่มีส่วนร่วมในการวางแผนการพัฒนาด้วยว่าจะวางแผนการพัฒนาอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าท้องถิ่นเป็นผู้ที่มีโอกาสได้รับผิดชอบโดยตรงต่อเรื่องการจัดการภัยพิบัติก็น่าจะเป็นเหมือนกับ feedback loop ไปสู่ว่าแล้วทิศทางการพัฒนามันควรจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับอย่างไรก็ดี มันมีอุปสรรคนะครับเมื่อกี้ความสำคัญมันก็มีอุปสรรคนะผมก็จะยกมาเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดๆแล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวอย่างทั้งหมดนะฮะอาจจะไม่ได้มองแบบเป็นเชิง framework นะครับเหมือนกับที่หลายๆท่านเนี่ยมองนะครับ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อาจารย์วีรศักดิ์เนี่ยช่วยมองแต่ผมอาจจะมองเป็นลักษณะปัญหาที่เราเจอนะครับผมไปเจอที่หนองคายนะครับ นายกเทศมนตรีที่หนองคายบอกว่ามันถึงเวลาต้องประกาศภัยพิบัติแล้วนะครับ แต่ประกาศไม่ได้นะฮะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ทำยังไงก็ฝากสสนะไม่ใช่หมายถึงผมนะหมายถึงสสที่ไปด้วยกันนะครับช่วยไปแจ้งหน่อยนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันไม่ไม่น่าจะใช่วิธีการที่ถูกต้องแล้วนะครับผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมั่นใจว่าท้องถิ่นเนี่ย มีอำนาจนะครับและมีความสามารถในการที่จะพิจารณาประกาศภัยพิบัติได้ด้วยตนเองนะถ้าคิดว่าจังหวัดคิดว่าท้องถิ่นไหนประกาศโดยไม่สมเหตุสมผลผมคิดว่ามีอำนาจ พิจารณายับยั้งนะครับหรือเช็คอีกรอบหนึ่งได้แต่ว่าท้องถิ่นเนี่ยควรจะประกาศและก็ดำเนินการได้นะครับทั่วถึงที่สุดนะฮะก็ตามทฤษฎีอย่างที่ผมพูดน่าจะเข้าไปช่วยได้แต่งบประมาณและทรัพยากรจำกัดนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากในกรณีของของ น้ำท่วมในภาคใต้ตอนล่างนะครับผมพยายามใช้คำว่าน้ำท่วมในภาคใต้ตอนล่างเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สามจังหวัดแล้วนะครับสงขลาลงไปไม่ได้ตั้งแต่จะนะนะครับหาดใหญ่ยังลุ้นอยู่ว่าจะกระทบไหมพัทลุงก็ยังต้องติดตามเฝ้าระวังต่อไปเพราะงั้นภาคใต้ตอนล่างตอนนี้ได้ได้รับผลกระทบค่อนข้างรุนแรงแล้วก็สิ่งที่เจอก็คือว่าไม่มีอุปกรณ์นะครับไม่มีอุปกรณ์อย่างเช่นนะครับไม่มีเรือนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยไม่มีเสื้อชูชีพที่เพียงพอสำหรับอาสาสมัครในการที่จะลงไปในพื้นที่เพราะงั้นมันทั่วถึงจริงแต่มันทำได้ไม่ทั่วอยู่ดีนะครับด้วยเหตุผลข้อจำกัดเรื่องของงบประมาณและทรัพยากรนะครับเข้าใจพื้นที่มากที่สุดใช่ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เวลาเราจะเข้าใจสภาพปัญหาก็อย่างคล้ายๆกับที่คุณสมบัติพูดถึงนะครับแล้วก็คุณอนุสรณ์พูดเราจำเป็นต้องมีระบบติดตามข้อมูลฝนเนี่ยเราต้องมีการคาดการณ์ล่วงหน้าต้องมีการพยากรณ์แต่การเชื่อมโยงระหว่างการพยากรณ์เหล่านั้นกับท้องถิ่นที่รับผิดชอบดูแลคนในท้องถิ่นหนึ่ง สอง สาม สี่คนนะครับเช่นรองนายกใครแล้วแต่ปลัดใครที่จะมาพูดคุยสื่อสารกันได้ชัดๆว่าตกลงเมื่อได้ฟังคำเตือนเหล่านี้แล้วควรจะปฏิบัติอย่างไรถ้าท่านจะปฏิบัติอย่างนั้นท่านมีอุปสรรคอะไรปัจจุบันนี้มันยังไม่มี connection ตรงนี้ที่เข้มแข็งพอไม่ไม่ใช่ติดต่อกันไม่ได้นะฮะแต่มันไม่มีระบบ connection line of communication ที่เข้มแข็งพอที่จะรู้ว่าขณะนี้ใครมีปัญหาอะไรอย่างไรและจะแก้อย่างไรนะครับสุดท้ายก็คือไอ้ประเด็นเรื่องความรับผิดชอบโดยตรงต่อการพัฒนาเนี่ยก็ในความเป็นจริงการตัดสินใจหลายๆโครงการก็ยังอยู่ที่ส่วนกลางนะครับยกตัวอย่างที่อาจารย์ธเนศพูดถึงถนนที่เชียงใหม่ก็พบว่าถนนส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหาก็เป็นถนนของ หน่วยราชการส่วนกลางก็คือกรมทางหลวงนะครับซึ่งก็มันก็เลยกลายเป็น ตัวที่เป็นอุปสรรค เพราะงั้นเราอาจจะไม่สามารถคาดหวังเหมือนอย่างที่ผมพูดได้ว่าไอ้ feedback loop เนี่ยจะเกิดขึ้นตราบใดก็ตามที่การตัดสินใจในการลงมาทำโครงการในพื้นที่ท้องถิ่นนั้นยังไม่ได้มีไม่ได้อยู่ในอำนาจของท้องถิ่นนะครับ ผมผมยกตัวอย่างประเด็นหนึ่งที่ขอขอเริ่มต้นเล็กๆสั้นๆประเด็นนี้นะครับลุ่มน้ำอิงอันนี้น้ำท่วมประมาณ ต้นเดือนโทษทีครับปลายเดือนสิงหานะครับ ในกรณีของลุ่มน้ำอิงเนี่ยจุดเตือนภัยเนี่ยโทษครับจุดที่เขาเรียกว่าเป็นสถานีโทรมาตรเนี่ยนะครับที่ตรวจวัดเนี่ยมันมีมันมีน้อยมากนะครับมีไม่พอนะครับกับการที่จะคาดการได้อย่างอย่างแม่นยำจริงๆลุ่มน้ำกกเองก็มีปัญหาคล้ายๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องพูดในฝั่งพม่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าใช่ผมเห็นด้วยว่าในฝั่งพม่าก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องเพิ่มนะครับเพราะงั้นไอ้การที่เราจะมาตรวจเช็คว่าแต่ละที่เนี่ยมีระบบเตือนภัยที่พอหรือยังเนี่ยอันนี้ยังเป็นโจทย์ที่เรายังต้องทบทวนนะครับในภาคใต้ก็เหมือนกันนะครับเราในขณะที่ภาคกลางและภาคเหนือเรามีแบบจำลองคาดการณ์น้ำท่วมนะครับเข้าใจว่ากรณีเชียงใหม่มีการใช้แบบจำลองนะครับแต่ในกรณีภาคใต้เนี่ยฐานข้อมูลไม่เพียงพอที่จะทำแบบจำลองเพราะงั้นแม้ว่าจะเคยท่วมปีที่แล้วปีนี้ก็ยังไม่สามารถรันแบบจำลองได้นะครับซึ่งกรณีเป็นโจทย์ต่อไปที่จะต้องช่วยกันแก้นะครับ message เตือนภัยครับอันนี้เป็นความคืบหน้าที่ดีนะครับต้องชมก่อนนะฮะอย่างน้อยตอนนี้มี เอส เอ็ม เอส มาแล้วแต่มันมีปัญหาสองเรื่องนะครับ message แรกเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าได้รับ message แล้วไม่รู้ว่าจะให้ทำอย่างไรนะครับแต่ว่าตอนนั้นเราก็สะท้อนกันเยอะนะครับในช่วงภาคเหนือตอนนี้ก็ฝากคุณอนุสรณ์ภาคภาคใต้ตอนนี้ปรับปรุงขึ้นอย่างน้อยบอกว่าเมื่อได้รับ message แล้วให้อพยพไปที่ไหนอย่างไรแต่มีปัญหาหนึ่งข้อซึ่งผมเองยังไม่ทราบในทางเทคนิคว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมันทยอยได้รับนะครับอย่างกรณีที่ภาคใต้ที่ที่ยะลา น้ำเริ่มท่วมเมื่อวานตอนเมื่อเมื่อคืนวันก่อนนะครับก่อนเมื่อวานนะครับวันซืนแต่ว่ามีบางคนได้รับเมื่อวานตอนเกือบเกือบทุ่มหนึ่ง ครับอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ว่าเออมันมันเกิดปัญหาทางเทคนิคอย่างไรนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปแก้กันต่อไปอันนี้ในภาคเหนือเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องหอกระจายข่าวที่เป็นเอ้ยโทษทีไม่ใช่ครับหอเตือนภัยนะครับที่มันมีการพบว่าในช่วงที่เกิดน้ำท่วมในเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนกันยายนเนี่ยก็ปรากฏว่าหอเนี้ยมันมันไม่ได้ทำงานนะครับจริงๆการมีหอแล้วมันไม่ได้ทำงานเนี่ยมันเป็นปัญหาในเชิงในเชิงความเชื่อมั่นในเชิงจิตวิทยากับพี่น้องประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะฝากว่าเราจะต้องทำไงให้หอเหล่านี้กลับมาทำงานตามปกตินะครับแล้วก็มีการซ้อมด้วยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตมาที่เชียงใหม่นะครับโซนนี้เป็นโซนที่ตอนน้ำท่วมรอบแรกของเชียงใหม่เนี่ยเป็นเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะแปลกประหลาดนิดหน่อยตรงที่ว่า จริงๆอยู่ห่างไกลน้ำปิงนะครับอยู่เขตสันกำแพงอยู่เขตสารพีนะครับแต่ว่าน้ำเนื่องจากฝนมันตกเยอะนะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้มีการคาดการณ์ว่าน้ำจะท่วมเพราะว่าคาดว่าน้ำเนี่ยจะท่วมโดยล้นมาจากแม่น้ำปิงนะครับแต่ปรากฏว่าท่วมอย่างที่เห็นในภาพเป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขกันอย่างจริงจังแล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจของท้องถิ่นผมเข้าใจว่ามีการเสนอเข้าไปในที่ประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็คือพื้นที่ทุ่งรับน้ำนะครับในภาคกลางขออนุญาตลงมาที่ภาคกลางบ้างในภาคกลางมีพื้นที่ทุ่งรับน้ำอยู่สิบทุ่งนะครับในในเขตภาคกลางนะครับก็คำว่าทุ่งรับน้ำก็คือเอาน้ำไปใส่ในทุ่งนะครับ ก็ความสูงเนี่ยนะครับนี่คือวันที่เจ็ดนะฮะก็เอาน้ำเข้าทุ่งความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ ชาวบ้านก็ก็ก็เรียกว่าท่วมกันสูงนะฮะแต่เขาพออยู่กันได้นะฮะเพราะว่าบ้านเขาใต้ถุนสูงนะครับตราบเท่าที่ไม่ไปแตะพื้นชั้นบ้านชั้นสองของบ้านนะครับเวลาคุยกับประชุมกับชาวบ้านที่บางบานอยุธยาเนี่ยครับ ตัวที่มันเป็นเหมือนกับจุดอ้างอิงก็คือแตะพื้นชั้นสองแล้วอย่างนะครับเพราะงั้นเขาบอกว่าถ้าแตะชั้นล่างก็ไม่มีปัญหาขอร้องอย่าให้ถึงพื้นชั้นสองแต่ตอนนี้ระบบการเอาน้ำเข้าทุ่งเนี่ยไม่มีไม่มีตัวจะเรียกว่าไงดีไม่มีตัวมาตรฐานที่จะบอกว่าเอ้ยเอาแค่นี้ชาวบ้านเขาเขายอมรับอยู่แล้วนะแต่ว่าพอให้แค่นี้เถอะนะฮะอย่าให้เลยกว่านี้เลยนะฮะหรือถ้าบางบ้านที่ต่ำเกินไปเนี่ยนะครับเราจะไปช่วยเขายังไงให้เขายกบ้านให้สูงขึ้นภาพด้านขวามือนี่เขายกเองนะครับบ้านด้านขวามือเนี่ยดีดบ้านมาสามครั้งในรอบสามสิบปีนะครับก็คือสิบปีก็ดีดครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็กลายเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับและไม่ได้จบแค่เรื่องบ้านนะครับ ครับก็คือขณะนี้น้ำยังไม่ลดนะครับในท้องนาเนี่ยที่ทุ่งรับน้ำเนี่ยน้ำยังสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านเอาไว้มาช่วยกันดูว่าจะแก้ยังไงถามว่าน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรแล้วมันเป็นยังไงนะฮะคำตอบก็คือมันก็ยังทำนารอบถัดไปไม่ได้นะครับแล้วถามว่าทำนารอบถัดไปช้าเป็นยังไงมันก็จะไปทำให้ข้าวเนี่ยออกดอกเนี่ยในช่วงเวลาที่มันร้อนจัดพอดีก็คือประมาณเดือนมีนาเดือนเมษายนนะครับแล้วผลลัพธ์ก็คือเวลาข้าวออกดอกโดยที่มีอุณหภูมิเกินสามสิบสององศานะครับผลผลิตข้าวมันจะลดลงมันจะเมล็ดเมล็ดมันจะลีบนะครับจะลดลงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเขาขอร้องเลยว่าทำยังไงให้เขากลับมาปลูกข้าวได้ทันเดือนธันวานะครับส่วนปีหน้าก็ใช้บริการเขาใหม่ยังได้อยู่นะครับขอหนึ่งอย่าแตะพื้นชั้นสอง สองให้เขากลับมาปลูกให้ทันนะครับในเดือนธันวานะครับเพราะการปลูกให้ทันในเดือนธันวาเนี่ยนอกจากเรื่องกระทบกับร้อนแล้วเนี่ยนะครับถ้าปลูกช้าออกไปเนี่ยรอบแรกช้าออกไปรอบที่สองช้าออกไปด้วย ก็คือพอเดือนปลายเดือนสิงหาคมเป็นไงครับน้ำท่วมใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะงั้นอันนี้มันกลายเป็นโจทย์ที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ว่าทำยังไงที่จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการก็ขออนุญาตกลับมาประเด็นที่อาจารย์สืบสกุลได้พูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการเป็นลุ่มน้ำนะครับจริงๆเรามีพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการลุ่มน้ำอยู่ด้วยนะครับเป็นผู้ที่จะวางแผนแก้ไขป้องกันนะครับปัญหาทั้งภัยแล้งและอุทกภัยนะครับแต่คณะกรรมการลุ่มน้ำเนี่ยมีตัวแทนนะฮะของท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เลือกกันนะฮะมาจังหวัดละหนึ่งคนนะฮะเพราะงั้นจังหวัดจะเล็กจะใหญ่ก็มีตัวแทนท้องถิ่นจังหวัดละหนึ่งคนในลุ่มน้ำนั้นในขณะที่กรรมการลุ่มน้ำโดยตำแหน่งก็คือผู้ว่ามาจากกรมกองต่างๆเนี่ยสิบสี่บวกนะฮะสิบสี่คนขึ้นไปนะฮะที่ต้องบวกเพราะว่าถ้ามีหลายจังหวัดก็มีผู้ว่าหลายคนนะฮะถ้าอยู่ใกล้ชายแดนก็มีกลาโหมด้วยถ้าอยู่ใกล้ชายฝั่งก็มีกระทรวงทรัพยากร ชายชายฝั่งด้วยนะครับถ้าอยู่ในสามจังหวัดก็มีสอบตด้วยเพราะงั้นมันจะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ที่เป็นตัวแทนของท้องถิ่นนะครับในพื้นที่ครับผมขออนุญาตไปที่สรุปเลยแล้วกันนะครับ ครับก็สรุปว่าผมเสนออย่างนี้นะครับว่าพูดเป็นรูปแบบรูปธรรมแล้วกันนะครับก็ท้องถิ่นควรสามารถที่จะประกาศภัยพิบัติได้เองอันนี้ผมเสนอว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับข้อที่สองท้องถิ่นควรมีอุปกรณ์ที่จำเป็นในการช่วยเหลือให้พร้อมอย่างน้อยเรื่องเรือเรื่องชูชีพเรื่อง จุดที่ศูนย์อพยพต่างๆควรจะต้องมีนะครับสามก็คือการเชื่อมต่อกับระบบเตือนภัยที่สำคัญอันนี้ผมหมายถึงว่าบางที่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องน้ำท่วมใช่ไหมครับบางเรื่องอาจบางพื้นที่อาจจะต้องเป็นแผ่นดินไหวบางพื้นที่อาจจะต้อง พี เอ็ม สองจุดห้า เราจะเชื่อมต่อกับเขาอย่างไรเชื่อมต่อในที่นี้ไม่ได้แค่บอกว่าเปิดเว็บไซต์ได้นะครับแต่ใครคือคนรับผิดชอบของจุดนั้นท้องถิ่นนั้นนะครับที่รัฐบาลกลางเนี่ยนะครับแล้วก็ท้องถิ่นด้วยกันเองเนี่ยสามารถติดต่อประสานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเกิดเหตุนะครับรวมถึงเนี่ยแหละครับอย่างที่ฝึกอบรมพัฒนาทักษะความเข้าใจเรื่องเอ่อการที่จะอ่านข้อมูลต่างๆในการเตือนภัยนะครับพัฒนาระบบ geolocation คล้ายๆกับที่คุณสมบัติพูดถึงไปรษณีย์แล้วก็แล้วก็ไฟฟ้าผมเข้าใจว่าไฟฟ้ามีเป็นไฟล์เลยนะครับเป็นระบบไฟล์ฐานข้อมูลเลยทำยังไงที่จะเอามาโยงกับท้องถิ่นให้ท้องถิ่นสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยได้และไม่ควรจะใช้เฉพาะช่วยเหลือนะครับประเมินความเสี่ยงนะครับบ้านหลังไหนมีผู้ป่วยมีผู้พิการนะครับมีความไม่พร้อมอย่างไรควรจะนำมาใช้ในการดำเนินการล่วงหน้าแล้วก็มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างที่คุณอนุสรณ์ได้พูดถึงไว้นะครับ สุดท้ายไอ้ตัว geolocation เนี่ยครับรบกวนเอามาช่วยในการประเมินความเสียหายด้วยในการจ่ายชดเชยเยียวยาเพราะมันจะบอกได้ชัดเลยครับว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยมีน้ำท่วมมากหรือน้อยอย่างไรนะครับสุดท้ายก็อยากจะฝากเรื่องเอ่อการจัดสรรงบประมาณสำหรับการฟื้นฟูหลังภัยพิบัติด้วยนะครับอย่างพื้นที่ทุ่งบางบานเนี่ยครับที่มีน้ำท่วมเป็นประจำเป็นทุ่งรับน้ำสำหรับ ป้องกันชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยจะพบว่าไม่มีงบประมาณพิเศษนะครับในการที่จะเข้าไปดูแลเขาตัวน้ำท่วมแต่ละปีบางปีก็จะทำให้ถนนเสียหายทำให้สะพานเสียหายทำให้โรงเรียนได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าแผนในการที่โทษครับงบประมาณที่ เกินกว่าปกติผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะก็ก็ไม่มีนะครับมันก็จะเป็นงบประมาณปกติซึ่งก็จะต้องไปรอคิวอยู่ตามหน่วยงานต่างๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ในปีใดสุดท้ายเขาก็จะต้องมาฝากทีมสสที่ผมลงไปด้วยนะครับผมก็จะได้ยินฝากสสช่วยตามด้วยแต่จริงๆผมอยากให้มันเป็นระบบที่เรารู้ว่าถ้าท้องถิ่นประสบเหตุเนี่ยงบประมาณในการฟื้นฟูผมหมายถึงพื้นที่สาธารณะด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรก็ขออนุญาตจบเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ